แชร์ประสบการณ์ประกันสังคมจากทางบ้านนะครับ หัวข้อ topic วันนี้มีคนแชร์มาว่า เราไม่รู้นะครับต่อประกันสังคมมาตราสามสิบเก้านะครับ ทำให้เงินเกษียณเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ บาทอ่าทำไมเหลือน้อยจัง เดี๋ยวเรามาดูกัน ฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ อ่ะนะครับหลายท่านนะครับให้แสดงความคิดความเห็นและประสบการณ์มานะครับจากคลิปวิดีโอที่ลุงชัยอายุ ห้าสิบ ถูกเลิกจ้างจึงเลือกไม่ต่อมาตรา สามสิบเก้า ทำให้ได้รับบำนาญ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาท คนนี้ก็แชร์มาว่า เราไม่รู้ต่อมาตรา สามสิบเก้า นะครับเงินเกษียณเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ บาทนะครับ ประเด็นสำคัญคือหลายท่านไม่รู้นะว่า การต่อมาตรา สามสิบเก้า นะครับในช่วง หกสิบ เดือนสุดท้ายหรือในช่วงใกล้เกษียณจะเป็นผลทำให้รับบำนาญน้อยลงเหตุผลเพราะประกันสังคมบำนาญชราภาพจะยึดนะครับจะได้รับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินสมทบ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย นะครับฐานเงินสมทบ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย นะครับของความเป็นผู้ประกันตนนะหมายความว่าจะอยู่มาตรา สามสิบเก้า มาตรา สามสิบสาม นะครับก็จะยึด หกสิบ เดือนสุดท้าย นะครับเฉลี่ยเสมอนะ ยึด เหล่านั้นนะครับแล้วก็ได้เท่าไหร่นะครับขึ้นอยู่กับฐานเงินสมทบคราวนี้ มาตรา สามสิบสาม เนี่ยฐานเงินสมทบสูงสุดจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับแล้วก็ ฐานนี้นะครับ เป็นฐานสูงสุดของประกันสังคมคือจริงๆมันยึดตามเงินเดือนนะครับสูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน แต่เมื่อใดก็ตามที่เราส่งมาตรา สามสิบเก้า นะครับในช่วง หกสิบ เดือนสุดท้าย มาตรา สามสิบเก้า จะยึดฐาน สี่พันแปดร้อย ต่างกับ หนึ่งหมื่นห้าพัน สามเท่านะครับฐานต่างกันเป็นผลให้ หากเรายิ่งส่งมาตรา สามสิบเก้า เยอะนะครับฐานเงินสมทบเฉลี่ยในช่วง คำนวณบำนาญจะเฉลี่ยน้อยลงไปนะครับลดหลั่นลงไปนั่นเองถามว่ามันจะน้อยขนาดไหนเอาง่ายๆนะครับผมเปรียบเทียบฐาน หนึ่งหมื่นห้าพัน กับฐาน สี่พันแปดร้อย ด้วยการส่งประกันสังคมมาเท่ากัน สิบห้า ปี หนึ่งหมื่นห้าพัน ได้เงินบำนาญ สามพัน บาทต่อเดือนนะครับทุกๆเดือน ในขณะที่ฐาน สี่พันแปดร้อย ของมาตรา สามสิบเก้า นะครับสิบห้า ปีได้ เก้าร้อยหกสิบ บาท สิบหก ปีนะครับมาตรา สามสิบสาม นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน ได้ สามพันสองร้อยยี่สิบห้า บาท มาตรา สามสิบเก้า นะครับได้ หนึ่งพันสามสิบสอง บาทนะครับ สิบเจ็ด ปีมาตรา สามสิบสาม ได้ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทมาตรา สามสิบเก้า สิบเจ็ด ปีได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่ บาท สิบแปด ปีมาตรา สามสิบสาม ได้ สามพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า บาท มาตราสามสิบเก้าได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก บาทนะครับสิบเก้าปีมาตราสามสิบสามได้ สามพันเก้าร้อย บาทมาตราสามสิบเก้าได้ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบแปด บาท ยี่สิบปีมาตราสามสิบสามได้ สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ยี่สิบห้า บาท มาตราสามสิบสาม เอ่อมาตราสามสิบเก้าได้ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ บาทเห็นไหม นะครับต่างกัน สามเท่า นะครับต่างกัน สามเท่าเลยนะครับบำนาญที่ได้รับ นะครับนี่คือผล ของการส่งมาตราสามสิบเก้าในช่วงหกสิบเดือนสุดท้าย คือถ้าเราส่งมาตราสามสิบเก้าเพราะเล็งเห็นในเรื่องผลประโยชน์ไม่มีปัญหาเราไม่ได้โฟกัสบำนาญไม่มีปัญหา สามารถส่งไปได้เรื่อยๆนะครับแต่ถ้าเราโฟกัสบำนาญ นะครับหลายท่านที่คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาเนี่ยนะครับ โฟกัสบำนาญทางนั้นแหละนะครับเมื่อโฟกัสบำนาญมันเป็นข้อควรรู้เอาไว้เลยว่า เมื่อเรานะครับมีเหตุให้ Early Retire ก่อน ครบห้าสิบห้านะครับ มีเหตุให้ถูกเลิกจ้างนะครับในตอนห้าสิบ ช่วงเวลาที่เหลือก่อนยื่นขอบำนาญได้เนี่ยคือห้าปีใช่ไหมนะครับอายุห้าสิบห้านะอีกห้าปีจะครบห้าสิบห้าจะยื่นบำนาญได้ นะครับถ้าโฟกัสบำนาญเยอะๆช่วงห้าปีนั้นไม่ต้องต่อมาตราสามสิบเก้า นะครับแล้วก็ไปใช้สิทธิประโยชน์ในเรื่องของบัตรทองอะไรเอานะครับไม่ต้องต่อ พอไม่ต่อปุ๊บพอห้าสิบห้าปั๊บนะครับคุณได้บำนาญ บำนาญ ที่เยอะทันที นะนี่คือข้อดี นะครับเมื่อได้บำนาญที่เยอะ ปั๊บนะครับสมบูรณ์ มันก็จะสมบูรณ์แบบตรงตามเงื่อนไขที่เราวางไว้คือได้บำนาญที่สูงนั่นเองนะครับ อ่าอันนี้คือข้อที่เราต้องมาแชร์กันแล้วก็พูดกันแบบตรงไปตรงมานะ ว่าถ้าอยากได้บำนาญเยอะไม่ควรส่งมาตราสามสิบเก้านะครับ ทุกท่านมีความเห็นเป็นประการใดลองแชร์กันเข้ามา ก่อนจากกันอสังหารีวิวเตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ หนึ่ง เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ สอง มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ สาม พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย บัญชีม้าซิมม้านะครับเปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะโทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุกสามปีหรือปรับ สามแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก สองถึงห้า ปีหรือปรับนะครับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้าบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วยเพราะนั้นระมัดระวังนะอย่าตกเป็นเหยื่อนะครับของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะเอาบัญชีเรานะครับไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน คิว อาร์ Code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับหากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้และให้คุณสแกน คิว อาร์ Code นะครับเพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับมิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับเพื่อรับเงินไม่มีนะใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับหรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะและจะได้รู้ความเป็นจริงเพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ มาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็นหนึ่งการแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมากสองนะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับสามมีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือสี่นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็สามศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ